อ่ะสวัสดีนะครับผม
เดี๋ยวลองก่อนลองบีบดูก่อน
วันนี้อยู่กันที่อู่สมคิดครับ
รอมาเท่าไหร่
นี่นะครับ ถ้าเกิดก็ใครจะหาเครื่อง แบบเครื่องประกอบ ใช่ไหมสมคิดเขาเรียกเครื่องประกอบปะวะ
ใช่
เครื่องบิ้วอ่ะเครื่องบิ้วนะครับ เครื่องประกอบนี่แหละเอามาทำใหม่นะครับ สมคิดมันรับทำอยู่นะครับ
ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ติดตามในเพจสมคิดนาดอน
เพจสมคิดนาดอน
ใช่
ฝากกดไลค์ในเพจให้มันหน่อยกดติดตาม <laughs> สมคิดนาดอน
เออ
คนติดตามอยู่3 คนครับตอนนี้ <laughs> ยังไงมาอธิบายดิ
คือมันอย่างนี้พี่ รายละเอียดนะมันจะอยู่ในเพจว่าทำอะไรไปบ้างอันนี้คือจะไม่มีการหมกเม็ดเลยนะ
อ่า อ่า
เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนให้เห็นเลยอันไหนว่าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนอันไหนไม่เปลี่ยนก็คือไม่เปลี่ยน
อ่า แต่ว่ามันไม่อันนี้ไม่ต้องบอกกันนะมันไม่ใช่เครื่องใหม่นะครับ
มา
มันเป็นเครื่อง
เอาง่ายๆคือ
ที่มาแบบเนี้ย แบบไหนเอาง่ายๆแบบเครื่องเก่าๆเดี๋ยว
ไม่ได้เลยเว้ยมันดีกว่า
ดูนี้จะได้เห็น
ถ้ามาก็เนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยสภาพเนี่ย
สภาพมันจะมาแบบอย่างนี้นะครับ
เนี่ย แย่กว่านี้อีกนะตอนมานะ
แต่ตัวนี้ผมเห็นนะผมมาหนก่อนนั้นแย่กว่านี้อีก
เนี่ยแล้วก็ทำออกมา
เครื่องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็
ประมาณนี้
จะเปลี่ยนอะไหล่ออกมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าทำอะไหล่ใหม่หมดอ่ะ
ใช่
ก็จะ ออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้
ใช่ อันนี้คือมันเป็นมือหมุนกลางนะที่แรกอ่ะ
อันนี้แปลงอ๋ออันนี้แปลงเป็นมุมหน้า
อันนี้เราก็ไปเปลี่ยนมือหน้าเลย ใช่
นะครับ ก็คือเช็คภายในให้หมดแล้วเนาะ
เปลี่ยนเลยไม่เช็คแล้ว
เปลี่ยน ไม่ใช่เช็คเปลี่ยนเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเลยครับ
ทำทรงทำสีให้พร้อมตัวนี้จบไปที่อะไร
ตัวนี้ น่าจะ2ไปปลายถึง3ต้นๆประมาณนี้มันจะไม่เกิน
อยู่ประมาณสอง
32,000เต็มที่เลย
ไม่เกินเอาง่ายไม่เกิน32,000
ใช่
แต่ตัวนี้จบไปที่
ประมาณ
229 29
29 ประมาณ29 30,000ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น
เดี๋ยวต้องบีบอีกทีก่อน
มีอะไรบ้างตัวเนี้ย
ก็ตัวนี้เป็น150
150แต่ว่า body เป็น120ใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆเลยอะเครื่องตัวนี้มันเป็น110
แล้ว up
DI
อ๋อ110
ตัวเนี้ยนะมันเป็นเล็กอยู่แล้วเพราะว่าราคามันถึงได้
เป็น110 DI
ไม่แรงมากเลย
อ๋อมันเป็น
แต่ถ้าเป็นเจ้าโลกมาทำเนี่ยคือมันจะเยอะกว่านี้หน่อย
direct อยู่แล้วนะครับเครื่องตัวนี้
เป็นเล็กอยู่แล้ว ก็มีชุดในค่าให้ครบเลยตัวเนี้ย
จุดราคาครบ และ up ไปแล้วฮะ
แค มวาล์วไม่มีนะตัวนี้เราบอกไว้ก่อน
แค่มาไม่มีเป็นระบบใช้งาน
ระบบใช้งานเลยสูบน้ำยำนาได้ทั่วไป
ใช้งาน ก็มา up ไป150ไปแล้วนะครับคืออัพเครื่อง up อ่ะ
คือราคามันจะขึ้นอยู่กับเจ้าของสั่งด้วยว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมลูกเล่นแคมวาล์ว
อ๋อสมมติว่า เขาจะใส่แคมทำวาล์วก็เพิ่มไปอีกหน่อยนึงสั่งได้
สั่งได้ สั่งได้นะครับ
นี่ครับ
ก็ประมาณนี้
เผื่อใครที่ว่าอยากได้เครื่องที่ว่าเขาทำ มาแล้วเช็คให้แล้วเงี้ยครับ
อันนี้สีก็สีรถยนต์เลยนะครับ
สีรถยนต์อันนี้ก็ทำสีมาให้แล้วนะครับอันนี้ถ้าไม่จำเป็นแกะออกก็ได้ครับ
<laughs> แหม กันสีออกหน่อย
ออกก็สีลอก ก็นี่นะครับเก็บให้ใหม่หมด
อ่า
อ่ะเนี่ยประมาณนี้
นิ่งเลยเนียนๆเลยรอๆเลยนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับ
มีเจ้าของแล้วเขาสั่งไว้แล้ว
เขาสั่งไปแล้วตัวเนี้ยมีคือถ้าเสร็จแล้วก็เขาก็มารับกับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาแบบเนี้ย
ใช่ โทรสั่งได้เลย
โทรสั่งไว้ได้นะครับเอาเบอร์โทรอะไรวะสมคิด
นี่ไง087 เนี่ยถ่ายเขาดูนานๆหน่อย
นี่ครับ
สัก 2 ชั่วโมง
<laughs> โอ้ย 0873127989 นะครับอันนี้เบอร์โทรของสมคิดเลยนะเนี่ยเบอร์โทรมาเบอร์นี้นะครับ
อ่า
ส่วนเบอร์ในเพจนะเบอร์ผม
ไม่ต้องโทรหาพี่นะ
ไม่ต้องหาผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำขายนะสมคิดมันทำขาย
อันนี้ดูตัวนี้ก็ได้เด็
แล้วตัวนี้
จอใหญ่นี่เนี่ย
อันนี้มีเจ้าของยัง
อันนี้คือเขาเอามาทำลูกค้า
อ๋อนี่เครื่องลูกค้าอ๋อผม
ET
ET
110 up 105
เนี่ยเขาสั่งมาเยอะเนี่ย ET 110 up 105เท่าไหร่
ก็ ถ้าไม่มีฝาข้างนี้นะมือหมุนหน้านะมันจะอยู่งบไม่เกิน 25,000
เดี๋ยวยังไงนะ
ก็คือไป up
ไม่มีฝาข้างยังไง
ก็คือนี่มันเป็น ET ไงมันเป็นมือหมุนกลาง
อ๋อ
ถ้าเกิดใครเอาฝาข้างนี่เพิ่มไป 3,500 จาก 25,000 นะ
อ่า อ่
แล้วก็ท่อนี่ก็อีก 3,500 สไปอีกนะครับ
าชุดท่อ 3,500
นี่
อยู่เท่าไหร่ราคา95 up 105ในราคาอยู่เท่าไหร่
ถ้าไม่เอาสั่งสองอย่างเนี่ยไม่เกิน 25,000
ไม่เกิน 25,000
ใช่แต่ถ้าจะเอาอะไรเพิ่มคือมันก็จะขึ้นตามลำดับตาม
อ๋อถ้าเกิดว่าสั่งอย่าพูดทำแรงทำอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยอ๋อ
step ใช่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ไอ้อะไรนะลูกสูบปลอกลูกแหวนเป็นของแท้
สูบ บอกลูกแหวนของแท้
คอเหวี่ยงแท้
ที่เหลือเทียมหมดเลย
ที่เหลือเทียมหมด อันนี้นั่นของใช้ของพี่เทพ NLR นะครับ
อาจจะแย่เล่นครับก็ถ้าก็สนใจอะไรก็โทรมาหาสมคิดนะเบอร์โทรเมื่อกี้เนี่ยเอามาอีกทีอ่ะ
นั่นแหละ อ่า
0873127989นะครับเบอร์นี้นะ
นั่นแหละ
ย้ำว่าเบอร์ในคลิปนะครับเนี่ยเบอร์ในคลิปอันนั้นเบอร์ในเพจนะเบอร์ผม อันนี้ก็ถ้าว่าสนใจอย่างนี้นะครับ
หรือสนใจทำสีอะไรก็ได้หมด
สมคิดมันอยู่ พิจิตรนะครับพิจิตรอยู่อำเภออะไรวะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับ
เนี่ยอยู่ติดอนามัยเมืองเก่าเนี่ย
ถ้าปักหมุดมาก็อนามัยเมื
อนามัยเมืองเก่าเลย
องเก่าเข้ามาตรงหลังอนามัยตรงนี้นะครับมันจะเข้ามานิดเดียวถึงเลยครับเข้ามาเลย
อันนี้เดียวเลยใช่ไหม
นิดเดียวเลย อ่ะโอเคครับสำหรับใครที่อยากหาเครื่อง ที่ว่าอัพใช้อะไรเนี่ยสั่งสมคิดได้นะครับก็ตามนี้นะครับผม
อย่าลืมเพจเด้ออย่าลืมกดติดตามเพจด้วย
อ่ะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามเพจสมคิดนาดอน เพราะว่าอยากรู้อะไรก็ทักมาถามในเพจก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ